หันต์จะได้สรณะในใจให้มันเต็มที่สมบูรณ์หน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะ ขอให้มีส่วนในที่วาสนาบารมีตามองค์พุทธมหาบารมีตามมหาโพธิสัตว์มหาบารมี ตามปัจเจกพุทธเจ้ามหาปัจเจกพุทธเจ้าตามมหาบารมีแห่งอรหันต์มหาอรหันต์ ตามอริยเจ้าตามอริยสงฆ์ตามอริยบุคคลตามหน่อเนื้อพุทธางกูลตามพุทธบริษัททั้งหลายเรียกว่าทั้งหมดของเนื้อหาแห่งคุณรัตนตรัย ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิที่ยังขาดสนะที่พึ่งทั้งหลายจงได้มีส่วน และพึงมีส่วนในความพ้นทุกข์มีพึงมีส่วนในพระนิพพานพึงมีส่วนในความสว่างไสวพึงมีส่วนในการโปรดสรรพสัตว์ตามองค์มหาบารมีแล้วก็ผู้โปรดสรรพสัตว์โดยทั่วกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลนะลูกนะโส โส โส โสแล้วโสแล้วโสแล้ว ไม่แล้วก็ไม่อีกสิ